สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งานไหว้ ปู่ตาปราสาทจอมพระอำเภอจอมพระสุรินทร์นะครับ อันนี้เป็น บรรยากาศ ทางเข้างานนะครับ คืนนี้มี หมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ มาสมโภช ในงานด้วยนะครับ ภายในงานก็จะมี ของเล่นนะครับ ชิงช้าก็มี อันนี้เป็นโซนวัยรุ่นมั้งนะครับ วัยรุ่นก็จะชอบ จับตุ๊กตานะครับ เป็นตู้คีบตุ๊กตานะครับ โอ้ฤดูหนาวก็มี เสื้อผ้านะครับ นี่เสื้อผ้ากันหนาวเยอะแยะเลยนะครับ เหมือนเป็นงานแฟร์นะครับ เป็นงานกาชาด ดูคนเดินสิครับ คนเหมือนกับเที่ยวงานในจังหวัดเลยนะครับ
หมายเลขตัวต่อไปครับหมายเลข16
สองข้างก็จะมี ร้านค้านะครับ ก็จะเป็นของกินก็มีนะครับ
หมายเลขตัวต่อไปครับหมายเลข 8
ขนมลูกชิ้น น้ำ หลายประเภทเลยนะครับ
หมายเลข 8นะครับมีระหว่างเลยจ้าหมายเลข8
โอ้เสื้อผ้าสวยๆ มีแต่เสื้อผ้าสวยๆเลย
หมายเลขตัวต่อไปครับตัวเดินหลักเดียวครับหมายเลข5
วันนี้อากาศหนาวมากนะครับ
หมายเลข5ครับมีระหว่างเลยจ้าหมายเลข5
ลม พัดลมตี
หมายเลข
นะครับ
ตัวต่อไปครับหมายเลข15
วันนี้ลมแรงมาก
15นะครับหมายเลข15นะครับมีระหว่างเลยจ้าหมายเลข15
เป็นร้านกิฟต์ช็อป
หมายเลขตัวต่อไปครับหมายเลข24
สำหรับสาวๆนะครับ
24ครับ24มีระหว่างเลยจ้าหมายเลข 24หมายเลข
อยากเลือกซื้อก็ซื้อตามสบายเลย อันนี้ก็เป็น
24 แล้วก็
อาหารทะเล
บิงโก หมายเลข16หมายเลข
อ๋อโซนทางนี้จะเป็นโซน
22นะครับหมายเลข8 แล้วก็หมายเลข 15แล้วก็เนี่ย15ไหม
เด็กเล็กนะครับ
โอเค 15
เป็นบ้านลมเป็นชิงช้า อุ้ยไปดูตรงนี้ก่อนเป็นอะไร อะไรสูงสูง
มีบ้านไหนบินชนไหมจ๊ะ <laughs> ดูดีๆครับดูของตัวเองดีก่อนจะปิดไฟนะครับปิดไฟแล้วคือจบเลยนะจ๊ะ
โอ้มีรถ
ไม่มีจ้ะ
เก๋ง
มีไหมมีไหมไม่มีเนาะ
ใต้ถังด้วยนะ รถเก๋งไต่ถังด้วย
อ่ะเลือกเลยครับตัวใหญ่ครับเลือกได้ทั้งนั้นเลย
โอ้ นี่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 
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เลย
เนี่ย รถเก๋งอยู่ข้างใน ไม่เคยดูนะครับที่ว่ารถ มอไซค์ หรือรถเก๋ง ไต่ถัง อันนี้ก็ เป็นงานแรกมั้งนะครับ ที่เอา มาลงให้กับ พ่อแม่พี่น้องตามอำเภอได้ดูนะครับ ปกติเขาจะ เอาไปลงเฉพาะงาน จังหวัดนะครับ ถือว่าจัดได้ยิ่งใหญ่มากเลย นะครับ เนี่ย มีโซนของเล่นเครื่องเล่นเด็กน้อยนะครับ เยอะแยะนะครับโอ้มี อันนี้อะไรเอ่ย มีแพะ กับแกะนะครับ โอ้มีกระต่ายด้วย นะครับ ใครที่ ให้นมนะครับที่ชอบสัตว์ นะครับก็มาให้นมได้นะครับมีกระต่ายสวยๆน่ารักน่ารัก จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ไม่ชนนะ
โอ้
ไปกันต่อเลยครับไปกันต่อเลยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เลยบินชนแจกตัวใหญ่เลยครับแจกตัวใหญ่เลยนะครับ
น่ารักน่ารัก น่าเที่ยวนะครับ งานของดีวิถีจอมพระนะครับเป็นงานใหญ่
ตามฟองน้ำไม่ตกกระป๋องตั้งรางวัลเรื่องเลยครับแจกตัวใหญ่ให้ตัวใหญ่
นะครับ ปีนี้ถือว่าใหญ่กว่าทุกปีนะครับ ที่เราเคยเห็นทุกปีก็จะ
นั่งเลยครับเชิญนั่งเลยจ้ะเชิญนั่งเลยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ปีนี้ใหญ่นะครับ
รอบตัวใหญ่ครับรอบตัวใหญ่เหมือนเดิมจ้ะ
ถือว่าใหญ่ ปีที่แล้วก็ไม่ใหญ่เท่านี้นะปีนี้ใหญ่ใหญ่มาก นะครับ โอ้
บินคนเดียวก็ได้ตัวใหญ่อย่างนี้ครับแต่ถ้าบินชนกันก็นะต้องแบ่งๆกันนะครับถ้าชนกันเนาะ
คน คึกคักน่าดูเลยนะครับ นี่
แต่ถ้าบินคนเดียวก็ตัวใหญ่เลยครับเลือกได้ทั้งนั้นเลย
อันนี้อะไร เกาลัด ไม่เคยกิน เดี๋ยวพาไปเดินชม ฝั่งนู้นดู โอ้ดู คนเยอะมาก
นะครับตัวใหญ่จ้ามาตัวใหญ่แล้วนะครับอร่อยมากๆครับเชิญนั่งเลยจ้ามีคนแจกถุงใหญ่ไปกันเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้นะครับ
คนเยอะมากครับ
วันนี้ว่าพิเศษนะครับตัวใหญ่ครับ ยื่นถุงใหญ่ไปกันเรื่อยๆเลยนะครับ ตัวใหญ่
โอ้ของน่ากินเยอะแยะเลย
นี่ที่แจกแล้วครับ
อันนี้จะเป็นพวก ยำ อันนี้เป็นสตรีทฟู้ด
อยากตัวใหญ่ครับเชิญนั่งเลยจ้าเชิญนั่งเลยครับ เดินตามแถวเดินตามสายมาเลย
ไม่แพงนะครับ
ต่อกันไปด้วยนะครับว่าเป็นคนเก่าคนใหม่นะครับเริ่มเกิดคนใหม่มาแล้ว
สินค้าอาหาร ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ
ได้เลย
อันนี้น่าจะเป็นพวกอาหารของวัยรุ่นนะครับที่เขาชอบกินกัน เป็นประมาณเหมือนสไตล์ญี่ปุ่น นะครับ ทาโกยากิ โอ้ น่ากินมากน่ากินมาก นี่ลูกชิ้นระเบิดหรือเปล่า ลูกชิ้นใหญ่ๆโตๆ เนี่ย อ๋อ เป็นโซนอาหารนะครับส่วนใหญ่จะเป็นโซนอาหาร นี่กุ้งนะครับ โอ้ปลาหมึก ปลาหมึก โซนขนมปังก็มีนะครับเบเกอรี่ โอ้ ถือว่าปีนี้จัดได้ดีนะครับ <coughs> เป็นการ ยก งานแฟร์นะครับ งานแฟร์มาลงที่จอมพระนะครับ งาน ของดีวิถีจอมพระนะครับ แล้วก็งานไหว้ ศาลปู่ตาปราสาทจอมพระด้วยนะครับ อ๋อมาถึงฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนอะไร อันนี้เป็นประตูทางเข้าอีกข้างหนึ่งนะครับ อ๋อเขามีที่จอดรถ โอเคนะครับพา เก็บบรรยากาศ เกี่ยวกับ อา <coughs> หารการกินเรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะ ไปดูหมอลำกันนะครับวันนี้ เป็นหน้าที่ของ ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ มีห้องน้ำด้วย สะดวกสบายนะครับ ถือว่าจัดงานได้ ดีที่สุดเลยนะครับ เขาล้อมรั้วสังกะสีเพื่อ ความปลอดภัยด้วยนะครับวันนี้ บัตรเข้างาน 30 บาทนะครับ30 บาทนี่สามารถเดิน เที่ยวชมได้ ทั้งงานนะครับ และก็เล่นได้ทั้งงานด้วยนะครับ ข้าวของ ของกินเพียบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเวทีก่อนนะครับ โอ้ โอ้โห จะไปหายังไง โอ้ย ไม่มีที่นั่งนะครับไม่มีที่นั่งเลย คนเยอะมาก นะครับ นี่ดูคน FC หมอลำนะครับ พี่น้องแฟนคลับ โอ้ทยอยกันเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูมุมสูง โอ้ คนแน่นเลยนะครับ อันนี้ขนาดล้อมสังกะสี กว้างนะครับ ดูคนนะครับโอ้เยอะมากเยอะมาก ไม่คิดว่าชาวจอมพระแล้วก็ ใกล้เคียงนะครับพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆอำเภอจอมพระ จะชอบหมอลำขนาดนี้นะครับ ขนาดวันนี้หนาวนะครับอากาศหนาวมาก แต่ละคนก็เตรียม ผ้าห่ม เสื่อหมอนมานะครับ เพื่อที่จะมานั่งดูหมอลำโต้ลมหนาวกันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครที่ ชอบ คลิป นะครับ ในการ ถ่ายให้ดู ต่างๆนะครับ ก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ทางช่องจะได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ